โอเคสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จะเอาชีวิตรอดในโหมด hardcore ในเวลา กี่วันก็เรื่องของผมเลยครับ ไม่ต้องยุ่ง
น้ำ
หยอกครับหยอก
นี่
ได้ยินนะ
ได้ยินสิ
อ่านว่าอะไรวะ
อ่านว่าตึง
อีเวน
เฮ้ยใครเขียนอย่าให้รู้ โอเค
เดี๋ยวเพื่อนเหมือนเจอที่ซัมมาดีที่หนึ่งว่ะ
เฮ้ยนายเห็นชื่อเราไหมเนี่ยฮัลโหลเนี่ยเราอยู่บนนี้ขึ้นมาขึ้นมา โอเคเราต้องขุดหินแล้วก็ขุดแร่อะไรแล้วกันเฮ้ยน้องไก่ตกน้ำต้องช่วย มาช่วยน้องก่อน
ต้นนี้ทำบ้านก็น่าจะดีเหมือนกันนะเพื่อน
ได้เพื่อน แต่นี่เราต้องขุดแร่
เอเวนกูเจอสิ่งที่น่าสนใจแบบพี่เคสมาเพื่อน
ยายกินข้าวแรงกับอะไรอ่ะ
โอ้โหนี่มัน เลวีนใช่ไหม
ต้มเส้น
ใช่
โอ้สุดยอดเลยเดี๋ยวเราไปหาแล้วขอขุดแร่กัน
ก็เลยว่า ทำไมเหลือไอ้นี่
แล้วก็มีสิ่งที่น่ารักไปอยู่ด้วย
เหลือผักแตง
เอาน้องคีฟใช่ไหมน้องคีฟ
แล้วตอนนี้มันก็เห็นกูแล้ว
<laughs> นายต้องโดดลงไปไหม
ดูว่ามีอมดอไม้ชามไหม
เดี๋ยวต้องขุดหิน
เฮ้ยเว้น
อะไรเลย
เจอสิ่งที่น่าสนใจอันหนึ่งครับ บาร์บีเคนครับ
อะไร
งอกหินย้อยอ่ะ
โอ้จริง
จริง
เดี๋ยวเราไปหาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปหา
เอาไปปั๊มลาวาก็ดีเหมือนกัน
อยู่ไหนวะ เรดาร์เราเห็นแล้วเราเห็นนายแล้ว เราควรทำอะไรเราควร
หนูปิดเนี่ยแม่เรียกลูก
ยังครับ
เว้นเงาดอกไม้ไม่เอาไปย้อมสี
วิ่งน้องหมา
ตีสักทีดิ
ไม่เอาอะ
แมปที่แล้วได้สุ่มไม่ดีแถมมีหมา5ตัว ไอ้เว้นก็ยัง
เพื่อนเราพร้อมจะลงไปกันยังอะ
กูไม่มีของกูกลับมาแป๊บนึง
เมื่อนายฟาร์มเดี๋ยวลงไปเอาเล่แล้วกัน
แป๊บเอ้ย
โอ้ยกดเมื่อกี้ไม่ได้กดวิ่ง
รอกูก่อน อีวีรอกูก่อนมี creeper ตามกูมา
จริงเหรอ โอ้ตรงนี้ไม่ใครขุดโอ้นี่มันหินงอกหินย้อย
ขุดเลย
ไม่เอาอะขุดแร่ไม่ต้องควรทำท็อตก่อน เดี๋ยวมันมืด อะไรมีท็อตอยู่แล้ว โอเคเรามีแร่เรามีอะไรเราต้องไปทำอะไร แล้วเหล็กอยู่ไหนเนี่ย เมื่อล่างเหมือนเป็น diamond แต่ไม่ใช่
copper จะเพิ่งขุดใช่ไหม
แป๊บหนึ่งว่านี่ไงเหล็ก
มันต้องใช้
เออว่ะขอโทษลืม ว่านี่ไง Genius ปั๊บปั๊บ
แล้วเราจะกลับยังไงครับพี่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เราต้องลืมขยะแน่เลย
เออต้องมีหินหินละพอป่ะวะ อ๋อเชียงใหม่อีก
โอเคเรียบร้อยอาบน้ำได้ยายอ่ะ
โอเค โอเคไปโคตร
หนึ่ง เอาดอกไม้คน
เพราะว่าพ่อเขาจะไปซื้อกับข้าวเราก็
โอ้ ใจโอ้ นั่นมาตอนไหนเนี่ย เว้ย โอเคแล้วเราอยากไปฝั่งนู้นจะตีแล้วนะหรือเราตก
หนึ่ง เว้นขุดฐานด้วยดิ
อ๋อเรามีอยู่ในตัวแล้ว
แต่มึงดูทางตรงนี้ก่อน
เอ้ยเลยมันตก เดี๋ยวเราขุดเหล็กเหรอนายขุดถ่าน เราขุดมาแล้ว9 อัน เฮ้ยเฮ้ย
แอปทำอันนี้ก่อน
เก็บไว้ไม่มีแล้วเดี๋ยวเราขุดไปเรื่อยๆกันเลยเนี่ย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาลึกมากก็เจอลาวา
เออนั่นแหละ ถ้าเราอยากหัวจุ่มกันเราก็ต้องปิดแมส
เว้น ลองเว้ นขุดแค่3ก้อนพอนะ
โอ้
มาแล้ว
อะไรวะ
เว้น
เอ๊ะ อะไร
กูว่าเราเริ่มจบลายขึ้นจากทีแล้ว
อู
ก้อน้เดียวด้วย
อู้
มีกี่ก้อน
ก้อนเดียวทุกคนมันมีก้อนเดียวอะ
แล้วมึงจะขุดทำไมเราขุดมันไม่ได้อะ
ว่างแม่
เออว่ะ เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวค่อยวางเดี๋ยวค่อยหาที่วางเดี๋ยวไปเอาเหล็กก่อนเดี๋ยวไปเอาเหล็กก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
ไปเอาเหล็กมาให้ โอ้ทุกคนเลือดก็น้อย เลือดก็ช่างน้อยนี่เหลือเกิน
เดี๋ยว กูได้ เดี๋ยววางครับแป๊บก้อนเดียวด้วยนะครับทุกคน
อีกก้อนเดียว อ่า โอ้พอดีเป๊ะเลยค่ะ
แต่มันอย่างน้อยมันก็ไม่เท่าอันที่แล้วอะ
โอเคโอเคโอเคครับครับพี่เอ็กครับพี่เอ็กละ
ไป
ชอบลายไหมรอบนี้
ไม่ดีแล้วดีแล้วอย่างน้อยก็ยังก็เจอเพชรอะ
redstone เยอะมากเลยตรงนั้น
ยุดมือเดียวแทนที่จะนอนเล่น
โอเค
น่ากลัวเว้ย
ไปเฮ็ดเวียกกับเขาห้อน
โอ้ขุดไงดีวะ โอเคมีบล็อกวางไว้ด้านใต้เรามี
มากูวางให้มึงไม่ต้องกลัวกูวางขั้นใต้ไว้เรียบร้อยแล้วอะ ขุด
ปลอดภัยใช่ไหม อยากกระเด็นไหมนะลูกโอเค
ได้อิ่มข้าวหรือยังให้แม่ทำอะไรให้
ไม่เป็นไรครับ
เก็บไว้ ลาพีไปขุดดิ
ไม่เป็นไรคืออะไร
อิ่มครับ
เอาน้ำอะไรบ้าง
โอ้
โอ้โห
ย
ไม่ต้องเอาหรอก
ไม่ ไม่ครับ อันนี้กินเยอะแล้วครับ
อิ่มแล้วนะ
ครับ
ฝากพ่อซื้อก็ได้มั้งนะขี้เกียจออกไปเหมือนกัน
ขุด
เดี๋ยวเขียนให้
เอาตกคราบมา
โอ้โหโอ้ไอ
น้ำอยู่นี่ไม่อยู่ในโรงนะ
เดี๋ยวพ่อมาเอาจักรยานค่อยมาเอาพ่อไปเอารถจอดรถ
มีเหล็กอีก3ก้อนไหม
มีพกมาพอดีเลยอ่ะเผาแล้วด้วย
มีกับ สี่อ่ะป่าไปทำถังน้ำ
เฮ้ยเก็บของเก็บของก่อน เก็บของดีเลย คิดว่าตอนนี้มันเช้ายังวะ
ไม่รู้ แต่อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะมัน
โอเค
ระวังนะกูขุดน้ำแล้ว
ต่อทางไปกัน สำรวจเราจะหาทางขึ้นเจออุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอน้องเหลือง
แม่ก็กินของอยู่บ้านนั่นแหละแต่ว่า
หายากปะ
อุ้ยนายมีถังใช่ไหมเก็บน้ำมากันเก็บน้ำกัน
เอาจับเก็บยังไงวะ
กดค้างกดค้างกดค้าง กดค้างที่ตัวนั้นโอเค ว่าตรงนี้มีเหล็กนะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้
มาลงไปต่อได้ไหม
น่าจะได้ ตอนนี้ไม่รู้กี่วันแล้วนะตรงนี้มีลาวา
เดี๋ยว
อะไรเลย
มันติดกับน้ำได้ไง
นั่นแหละแปลก น่าจะเป็นบั๊กนะแล้วก็มีไปต่อ
พี่อ้อก็กินผักแตงหนูก็กินต้มเส้นไปเนาะ
แล้วก็ไม่เจออะไร ตันละ
เก็บของเก่าจบ
Redstone
ขุดให้
อ้วนไม่กิน
เอาไว้ทำฟาร์มอ้อยอัตโนมัติ ฟาร์มอ้อยแล้วก็ไปฟาร์มอ้อยแล้วก็ไป Nether ใช่ไหม
เกลียดออกอยู่แต่ว่ามัน
ใช่โอเคเราก็ขุดไปก่อนนะครับทุกคนโอเคตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่
ติดแกง
เอ้ยเว้น
2อ่ะ
มึงมาดูต่อ
แป๊บนึงขึ้นก่อน
ไอ้เว้นมึงมาดูตรงนี้
เอ้ยทำทางขึ้นไปก่อนอะไรวะเพื่อน
เลยวีนี้มันมีต่อ
มีต่ออีกเหรอ
ทำตรงนี้เป็นทางขึ้นก็ดีเหมือนกันนะ
เออมา
แต่ทำไมกูได้ยินเสียงแปลกๆ กูไปเลย
ไกลดีกว่านะ
ไป
โอเคทำทางขึ้นไปอยู่เนี่ย
เอาตรงๆนะว่าหมู่บ้านเราอยู่ไหนนะครับทุกคน
โอเคเดี๋ยวเราต้องไปหาหมู่บ้านก่อนไม่ตอนนี้ต้องหาอาหารก่อนเพื่อน
เว้น
อะไร
กูเจออาหารชั้นยอดแล้วว่ะ
เฮ้ยไม่ใช่กู
เขาเยอะหน่อย
ไม่ใช่มึง
พอเดือนละ 14,000นะท่าน
กูเจอแพะ
โทษ
อีเวน
ไม่ได้ตั้งใจก็มึงอยู่กับกู
กูเจอแพะไป
โอ้ไอจะตายแล้ว
เดือนละ 14,000
กูจะหิวตายไม่ได้นะ
ไอ้เว้นกูไม่บอกเว้ย
อะไร
กูฆ่ามึงแล้ว
เออเป็นการทำให้เราไม่หิวใช่ไหม
กู
แต่ของกูเยอะไหมอ่ะอย่าฆ่ากูเลย
สักเดือนกว่า 30ปี
ทำไมกูเก็บของให้มึง
ไม่เป็นไรกูไม่อยากตายในการฆ่านี้
30 ปีอะยายกับเดือน
งั้นเราไปตีแพะแล้วเราจะมากินมันกันไหม
เฮ้ยเราต้องขึ้นไป เออ
ระวังมัน เดี๋ยว
ระวังมันขวิดแล้วกันมันไม่ขวิดหรอกเคยตีแล้ว
อย่าว่าแต่เดือน 3 ปีผ่อนจนข้าง
เดี๋ยวจะหมู
กูวิ่งไม่ได้แล้วเพื่อนฆ่ามันที
มาอีก อีเวนกูเจอหมู
ลูกไง
ฆ่ามาเร็ว อ๋อ เลือดกูเหลือ3หลอดขึ้นกับอาหารอีก2หลอดโอ้
มึงเดินตามกูมาดิ
น้องแพะวันหนึ่งกูกำลังไปฆ่าแพะเออ
แต่ได้ซื้อดีๆแล้วบ้าน
แกต้องตาย
ไอเวนกูไม่บอก
เหลือหลอดเดียวเจอน้องหมูน้องแพะน้องแกะ ครบเลย
เอามึงกินหมูก่อน
เอาน้องแพะมันไม่มีเนื้อ อาหาร
ช่วยมึงตีเถอะ
เยอะแล้วเก็บเข้าตัวไม่ได้สุด
ไอเวนกูขอขวานหิน
ได้หนึ่งวันกับหากูก่อน หนึ่งนะ
อ๋อโอเค
กำลัง
ฝากหน่อย
อายุให้แล้ว
ขวาน
จริงๆแม่ก็จะหาซื้อของบ้านนั่นแหละเองผมจะ
ไม่มีขวานแล้ว
กูค้าไปอยู่ ไปก็ได้
กูไม่มีในตัวกูอะ
ไอ้เว้น กูมีความโชคดีกับความโชคร้ายว่ะ
อะไรอะ
แกะ3ตัว
ก็จริงเหรอ
4ตัว
โอ้สุดยอด
ตำส้มตำก็ซื้อผัวเมียไม่ใช่ยายหน้าบูดก็ได้
ในตัวกูมีหนึ่งตัว เราต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งตัวไปนะ
ได้
โอ้ยเรากูพยายามไม่เดินพยายามไม่วิ่งแล้วกัน
มึงมีตัวในตัวมึงมีกี่ตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ร้านนั้นคนเยอะ
หนึ่งอุ้ยเราเจอลามะ
เขาจะเอาแมสเหรออะไร
ด้านบน โอเคเดี๋ยวเราก็วันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวตามหาอาหารทุกคนครับเมื่อกี้ผมตกลงไปตายผมถ่ายไม่ทันไม่ได้กดอัดไปเมื่อกี้
ระหว่างนี้นะ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันเห็นไหมไม่ใช่
กูเก็บดอกไม้ก่อนละกัน
เมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ยผมไปทางไหนวะอ๋อเจอแล้วทางนู้นทางนู้น
เอามึงเจอแล้ว
โอเคทางนี้ทางนี้นี่ทำสวยๆเลย
หนูเลยอยากอาบน้ำแล้วหนูร้อน
พิกัดเท่าไหร่โอ้โหอีเวน ทางนี้เลย
นี่เราต้องกระโดดตกไปที่เดิม เพื่ออะไรลงไปดีๆดีกว่า โอ้โหมี diamond ในตัวได้บอกโหบอกเลยถ้าของหายนะ เงี้ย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 
ถ้าผู้ชมเห็นยังว่ามันมี diamond หนึ่งอัน
เงี้ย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 โอเค โอ้ด้านหน้าเราก็โอเคเราไปฝั่งที่มันเป็น บ้านธรรมดาแล้วกันนะเผื่อเราจะเจอ
ไอเวนแป๊บหนึ่งนะ หมู่บ้านนะ
ว่าเราไปทางซ้ายดีกว่า เพราะเมื่อกี้ทางซ้ายมันเป็นแบบป่าธรรมดา
ไอเว้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เจอหมู่บ้านเลยกัน
น่าจะเจอ โอเคงั้นไปก่อนนะครับเราต้องเดินทางตามหาหมู่บ้านทุกคนครับในสุดเราก็ได้นอนแล้ว
อันนี้เลย
<laughs> นอน โอ้ เราต้องเดินทางตามหาหมู่บ้าน โอเคทุบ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 
ทุบเลย แป๊บหนึ่งนะ
เพื่อจะ <laughs> วางตอนมึงกระโดดพอดี
ไอเว้น
เอาเลย
กูให้เตียงขี่เครื่องมึง
ขอบคุณ
แล้วมึงก็เอาเตียงมึงมาให้กู อ๋อกูมีอยู่
ก็กูเมื่อกี้กูทุบกูวางไปต่อแล้วล่ะ
กูได้เตียงอีกช่วงมาอีกอันนะ
โอ้เจอหมู่บ้านเจอหมู่บ้านแล้ว
เป็นไงพิกัดนี้มันสุดยอดจริงๆ
ว้าทุกคนเราเจอหมู่บ้านแล้วครับทุกคน
ไอเว้น
อะไรเลย
กูเจอเกาะลอยฟ้าอีกแล้ววะ
เจอกัน โอ้โหกูเจอ ทุกคนหมู่บ้านร้างไอ้เฟง
นอนนี้
ไอ้เฟงเงง
กูว่าเราต้องไปออกตามหาอีกรอบนึงแล้วอ่ะ
โอเคทุกคนเราฟาร์มโอ้โหไอ้พวกซอมบี้ ซอมบี้ villager ซอมบี้ villager เหรอเนี่ย
ความจริงมันเราช่วยพวกมันได้แต่เราต้องหาทองแล้วไปให้พวกมัน
โอ้ฮัลโหลสวัสดี อะไรอะไรอะไร อะไรของแกอุ้ยอุ้ยแอปเปิลเยอะไอเราไม่อดตายแล้วเพื่อน
จะพับเตียงทำไมวะ
เดี๋ยว
จำมันแอปเปิลเยอะ
โอเค
กูเอาความจริงมาทำก่อนแล้วกันนะ
โอ้มีเรามีเตียงเยอะมากเอ้ยเราปั๊มเตียงไว้เผื่อเราเก็บเตียงไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อเราไป Ender Dragon
มึงดูกูอนาถแค่ไหนเนี่ยกูต้องใช้ไม้ตีกับมัน
เด็กอ้วนไปชั่งน้ำหนักบ้างเย็นลงไป4 โล
แต่กูเพิ่มมาอีก2 โล
แต่ไม่รู้ว่าจะชั่งแล้วมันอ่อนหรือเปล่าแต่ว่าตรงนี้
<laughs> ตีโดนมึง
มึงมองกูไปทางไหนชิบหายแล้วไอ้เว้นไอ้เว้น
อะไร
กูขอเตาเผาหน่อย
โอ้อย่าบอกอาหารมันจะหมดเตาเผาไม่อยู่กับกูอ่ะ ไม่ได้ขุดมา โอเคอยากเก็บระฆังไปด้วยว่ะ
โอ้ มึงมีปลาแซลมอนนะ
โอเคเก็บระฆังมาด้วย
มึงมีปลาแซลมอนไหมหรือว่ามึงจะให้กูกินเนื้อแมว
แล้วแต่มึงกินได้แมวไป
เฮ้ยเว้นกูขอเนื้อกูขอเนื้อดิบ
แป๊บนึงกูมีแอปเปิลมึงมาเอามาเอามาเอา อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ทันแล้วกูกินเนื้อแต่ไม่กูใช้ฐานะเออว่ะ ขอแอปเปิลเอาแอปเปิล กู
แป๊บนึงนะ ฟึบเอาไปแบ่งกันคนละห้า
คนละครึ่ง
คนละครึ่งเว้ย
ไป
โอเคเก็บเตียงเก็บเตียงปั๊มเตียงก่อน
อิ่ม มึงไม่เอาละครังมึงทุบแล้วมึง
ของเต็มมั้ย
เอาแครอทไปด้วยเอาแครอทไปด้วย
เออจะบอกว่าของกูเต็ม
ไอเวน
อะไร
มึงมีเตียงอยู่ตัวใช่ไหม
มีเยอะมาก
อีก
โอ้เพื่อนเราต้องไปเอาเราเดี๋ยวไปเอาฟางข้าวก่อน
ไอเวนไอเวนฆ่าวัวฆ่าวัวฆ่าวัวจะไปทำหนังสือ
เราขอเก็บฟางข้าวก่อน นี่เป็นหาชั้นเลิศ
และเป็นตัวช่วยชีวิตชั้นเลิศด้วย
ใช่แล้ว ขนมปังของมันช่างอร่อยจริงๆขนมปังฝรั่งเศส
เหลือไว้คนละหนึ่งอันก็พอแล้ว
อะไรเหรอ
ไอ้ฟางข้าวอะที่เหลือไว้กิน
โอเค โอ้ยซอมบี้นี่เยอะจริงๆมาสิ ตายยากไปเลย
เราควรจะซ่อมหมู่บ้านนี้แต่เราไม่มีปัญญาซ่อม
ใช่เราจะไม่บูรณะมันหรอก
ควรเก็บที่ทำปุ๋ยไหม
แล้วแต่นาย
มันเก็บไปได้ไหม
มันมีทุกบ้านเลยวะเนี่ย ก็ดีทุกบ้านเลยไง ตายไปนะ ฉันก็จะมาเอาเตียงเฉยๆโอ้ตอนนี้เตียงในตัวคือเยอะมากไม่รู้เอาทำไม
โอเคมีเตียง
เพื่อเราไปสู้อะไรวะ Ender Dragon
เรามีแครอทนะ
ขอเลือกแคนบอร์ดหน่อย เหลือลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
แครอทแก
ถึงแม้ตอนนี้อายุเราจะยังไม่ถึงก็เถอะ
ไอเวนเวน
อุ้ยมีน้องแมวอยู่เนี้ย
เวนเวน
ไปเราต้องเอาปลาให้น้องใช่ไหม
เวน เวนเวน
อะไรเลย
กูเจอนี่ว่ะ
อะไร เอา ปูเปิดไปสิน้องหนีช่างมาเถอะ
ไอเวน
น้องเยอะมาก
เวน เวนดู300 IQ
อะไรวะ
ไอเวนลองมาหยิบแบบนี้ดิ
อ่ะ
มันจะ300 IQ
หลบแบบดิจิตอลเว้ยรู้เว้ย ไปฮะต้องตามหาหมู่บ้านเว้ย
ฆ่าหมูฆ่าหมู
โอ้นอนหมู โอ้แมวขอเลี้ยงแมวก่อน นอนนอนอย่างนี้นั่น
ไอเวน
ไม่ได้จะกินเองเว้ยจะให้นอน
เวนมีวัวปะ มีหนังวัวปะ
มี
ไม่ ถ้านายบอกไม่มีเราก็ต้องจำเป็นต้องฆ่าม้า
โอ้อย่าฆ่ามันเลยมันเป็นประโยชน์นะ เราดังวัวไปทำอานม้าไหม ดีก็จะบอกนั่นนายค่ะ
กูฆ่าวัว ไอเวน
โอเค
มันทำฟาร์มอะไรของมัน
<laughs> ฟาร์มแบบฉลาดเลยเพื่อน300คิวอะ โอเคไม่มีอะไรเพื่อนเราจะต้องตามหาหมู่บ้านใหม่ต่อนะ
เราต้องเดินออกมาไกลพอแล้วแน่ใจ
โอเคเดี๋ยวเราไปตามหาหมู่บ้านต่อกันครับแกทุกคนตอนนี้ผมจะแยกกับเพื่อนก่อนแป๊บนึงต้องสำรวจโอเค
กว่าราคาประเมินเลย
ทุกคนผมเจอซอมบี้ใส่หมวกทองอะเมื่อกี้ เอาตก มันใช่ตัวนี้ไหมเนี่ย
ให้ 62,000อันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆเลย
โอเคทุกคนเอาหายไปแล้วอะโอเคไม่ทันละช่างมันเถอะ
ว่าหนูเพราะว่าหนูบ่นี่เลย
คนตอนนี้ก็ยังไม่เจอครับ
มันเหยียบเทศไงเพื่อน
แต่ว่าเราเจอแม่มดแล้วครับ ผมจะซุ่มตีมันจากด้านล่างฮะ
ไอ้เว้นรอกูก่อน
ผมมีบล็อกอะไรไหมจมน้ำไปหนึ่ง
มึงมี ที่ขุดไฟปะล่ะ
ไม่มี
ใจเย็นๆอีเวน
จะดักมันด้าน
มึงเผามันก็จบแล้ว
แมวอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามันเห็นกูได้ไง อุ้ยอุ้ยไอชิบหายละไอชิบหายละ
มึงอยู่ไหน กูบอกแล้ว
ลบ1,250
โอ้โหอีกนานเลย
โอ้ บ๊ายบาย
อ้าว
เอา ว่า
ไม่ต้องห่วงอันนั้นไม่ถึงตาย
โอ้ทุกคนเกือบแตก
ม
ยืนนิ่งๆเลย
ึงเด็กอาหาร จบ
ไม่อาหารเต็มอยู่
ลบ1,200นะครับ
อีก5วิ มันกระโดดลงมาหากูเลย
จุดไฟเลย
จุดไฟไหมเราไปเอาของด้านในด้านบนก่อน
มีอะไรบ้าง
มันจะมีไอ้พวกที่ปรุงยา
เล หายากแล้ว บานสวรรค์ก็ไม่มีเลย
ใช่
ชีวิตนี้ถือว่าดีกว่าชีวิตที่แล้ว
ใช่ดีกว่าเยอะ
มันก็ควรดีกว่าชีวิตที่แล้วนะ
ใช่
เซเว่น กูเจอเกตในตำนาน
อ่ะสิ่งที่มึงอยากได้เห็ดแดง
<laughs> เก็บ
เดี๋ยวกูเก็บไปให้
พูดนั้นอะไรพูดนั้นด้วย
ไอ้น้องแมวนอนออกไปก่อนอุ้ยตรงนี้มีน้ำแดง มีน้ำแดงเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกูเทไปให้มึงด้วย เอาไอ้ของเต็มอีก อ่ะยังไม่ได้ใช้อันนี้ด้วย เฮ้ยน้องเมื่อกี้น้องร้องอ่ะ น้องร้องอ่ะ กระถางโอเคได้ ไปต่อทุกคนอยากเก็บน้องแมวไปด้วยนะ เดี๋ยวไปเลยไปต่อ
หายาย ขอต่อแน่ขอต่อแน่แต่ว่าสิเป็นผู้โอนเอา
ทำไม่ได้มึงกดเว้นวันทำเพื่อ
ค่าโอนมันหลายอยู่คันเขาลงเดี๋ยวสิลองให้คุณยายจอยแล้วกดเครื่องคิดเลขเบิ่งว่าคุ้มบ่คุ้ม
เจอมาอีกแล้วอ่ะ รอกูบ้านดิ
เขาเจ้าโอน นั่นน่ะก็เอาแล้วเขาจะกดลงเอา ค่าโอนก็สิ
มึงนี่ไปต่างโลกนะ
เราสิลอง
มันจะตรงไปเรื่อยๆคนจะไม่เป็นไรผม ไปต่อก่อน
กิจกรรมใช่ไหม
ทุกคนในที่สุดเราก็เจอแล้ว
ไอ้ มึงไป
โอ้ยไม่ใช่ล้างแล้วไม่ใช่ล้างแล้ว
ไออาร์มันทำกิจกรรมของโรงเรียนมึงใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่อันนี้คือพี่เขาจัด พี่ม.2ทุกคนจะต้องจัดต่อเอ้ยม.3 ม.3
ช่วยด้วย
โอเค
ช่วยด้วย
ตอนนี้ก็เป็นวันที่อะไรนะ4หรือ5 4หรือ3
อืม
โอเคถึงแล้วหมู่บ้านดีๆ
ช่วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ทักทายประชาชนไม่อยู่
ไปหา
ประชาชนไม่ชอบทำความสะอาดบ้านในบ้านขึ้นลา
แป๊บนึงนะ แป๊บ ซัดแม่นเลยไหม
<laughs> ใจเย็นด้วย กูยังไม่อยากตายอีกครั้ง มันยังไม่ตายกลางคืนเลยเว้ย
กูขอ กูขอไอ้ลองเหล็กไป
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเกลียงกูเลย อ๋อนี่ไงบ้าน200คิวเพื่อน
กูขอไอ้ลองเหล็ก
<laughs> เอาเทรดเอ้ยไหนดูดิ ใจเย็นขายอะไรขายอะไร
มัน ไอ้เว้น เว้น มีตัวหนึ่งกำลังเดินทางไปหามึงอะ
<laughs> ไม่ต้องลากันมาได้ไหม เอาดอกไม้ให้มันดีกว่า โอ้ดอกไม้สีเหลืองกูทิ้งไปแล้วด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนตกปลา
อ่ะกูเจอดอกไม้สีเหลืองอยู่บ้านใครก็ไม่รู้ แล้วมีคนอาชีพรับไม้อันนี้กูเจอดอกไม้สีเหลือง
ไม่มีคนเอา
ยืมหน่อยแล้วกัน
เวทมีบอกไป
แป๊บนึงนะเป็นมิตรกับมันอ่ะ
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่เกลือ
ยี่สวัสดี
รู้ไหมทำไม
เฮ้ย
มันไม่มีสั้นตีเหล็ก
เฮ้ย
เกลือ
อ้าวมันไม่เอา งั้นปลูกคืนหน้าบ้านใครก็ไม่รู้ อ๋อฝนตก
นอน
นอนได้
บ้านเราเฟี้ยวไปเลย
นี่ไอ้มันมีที่ทำอะไรก็ไม่รู้แล้วก็มีกล่องในกล่องมีกระดาษกับเอ้ยเข็มทิศเก็บแบบ
ไอ้เว้น ขอกระดาษขอกระดาษ
เอากูให้เข็มทิศมึงแล้วมึงเอาอะไรไปเลย นี่นั่นหมูทุกคนกำลังเข้าบ้านเข้าบ้านทำไม อ้าวพวกแกหลบฝนกันเหรอ โอเค
ดูเห็ดตอนนี้เลยปะล่ะ
ได้
เก็บไม่ต้องการแสงแล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีแสง เอาตัวไหนเอาตัวไหน
เชิญทำเอ้ยทำปัญหาเลย
เล่นเวลาคิดเปอร์เซ็นต์นี้บวกหรือคูณเหรอ
เอ้ยตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่5ฝนก็ยังตก อ่ะไม่ตกแล้วเฮ้ยนอนแล้วหายฝนตก สุดยอดโอเคเดี๋ยวตัดต้นไม้แล้วไม่มีอะไรแล้วโอเคตอนนี้ก็มีที่อยู่ของน้องแล้ว
มันจะขึ้นไปบนน้ำไอเวท
มันจะขึ้นบนน้ำเดี๋ยวกูไปทำรั้วมึง
เดี๋ยวมึงตาย
ดูทำรั้วกัน โอเค
อีเวนนี่
เอา อ๋อสติ๊กปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ
มึงทำหาไซส์มันเล่นบ้างเลย
ใช่ไงก็เดี๋ยวกูก็จะกันรั้วเยอะๆไง
แบบ
เพื่อไม่ให้น้องเดินไปไกล
กูว่าทำตรงนี้มันจะได้ทรมานมันดีไหม
โอ้นั่นก็น้อยเกิน
กั้นรั้วแบบมีเนินเขาบ้าง
ได้ มันชอบอยู่หาดทราย
งั้นกูวางนอนไว้บนกล่องนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนที่หลังใช่ไหม
อย่าพึ่งนะ ทำเพิ่มอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนที่หลังใช่ไหม
เปลี่ยนอะไร
ที่วางน้อง
อ๋อใช่ใช่
ไอ้ตัวนี้ก็วางตรงนี้เลยครับ
ใช่
ครับ
ตรงปากกับจมูกเหมือนไอ้เลย หลาน ลูกที่อาม
ทำต้นเดี๋ยวกันต้นไม้ให้น้องสักต้น
โอ้ยเหมือนไอ้เลย
ไอเวนเจ้าอ้อยไปตกแต่งครับ วันตรงนี้
แต่เสื้อ
ตรง
มันขึ้นได้ไหมอย่างเงี้ย
นั่น
ตอนนี้ได้
โอเค
ไอ้
มีพรมไหมล่ะ
เสื้อที่ใส่ถ่ายรูปนั่นแหละมันไม่สวย
มีพรมป่ะเว้ย
ผมอะไรวะ
จะได้ปีนขึ้น
อ๋อเดี๋ยวค่อยมีขนแกะเยอะ ไม่ใช่ไม่มีขนแกะเยอะมีแกะเยอะ
เรายังวางน้องไม่ได้
เลยมันเป็นเสื้อยืดคอกลมมันก็เลยทำให้สั้นตุ๊กปุ๊กสักคน
อันนึง โอเค แล้วกูใช้วิธีปีนนะ
แก้ให้ ทำให้มันสวยขึ้น มั้ง
อุ้ยวิลเลจเจอร์มาทำอะไรเนี่ย <laughs> มาทำอะไร มาทำอะไรของมัน โอ้น้องม้า นี่กลายเป็นคอกน้องม้าไปเลย
วันเดี๋ยววันนี้เพิ่มไม่ต้องห่วง
ปั๊บ โอ้โทษโทษ
เป็นไงตัว เออ
อ่ะเรียบร้อยน้องขึ้นได้ไหม เออน้องขึ้นไม่ได้แล้วโอเค
อ่ะ
วางนั้นได้แล้วก็กลับไปได้
เดี๋ยวมึงวันอะไรกับมึง
อะไร อะไร แบบนี้นั้นก็ออกไปได้เพราะว่า
กูเลย
ประหยัดด้วย
ไอเวน
อะไร โอ้โทษโทษโทษ
มันเจ็บนะเวน
อ่ะวางนอนได้เลย นอนเขาทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ
นู่น
ไปนอนหมูสวัสดี สวัสดีพิกลี่ พิกลี่บ๊ายบายพิกลี่ พิกลี่ต้องการอาหารนะพิกลี่
เอา
เก็บนอน เก็บนอนก่อนกดข้าง นอนมองหน้าเอาปล่อยกูทำไม
ทำแม่น้ำไหม ทำน้ำตกไหม
เดี๋ยวน้อยก็ไต่ขึ้นไปหรอกแต่ขุดจากรูได้อยู่ เดี๋ยวมึงขุดรูก่อนขุดรูแล้วค่อยปล่อย
นี่ไงเจอละ
นอนสไลเดอร์ เรียบร้อยอีกตัว ไปนอนสไลเดอร์ลงมา
ตัดตรงนี้
เอาทำไมไม่ปิดจมูกอ่ะ
เฮ้ย
ปิดฝา
แบบนี้ได้ปะ
ได้แล้วให้นอนอยู่ด้วยกันและนอนมาสวัสดีผมขออยู่ด้วย
อีกตัวหนึ่งหาย
เรามีแค่สองเพื่อน
ก็ไอตัวที่สองมันหาย
ฮะ ก็อยู่ตรงนั้นด้านหลังมึงอะ ด้านหลังมึงอะ
โอ้โห
หาไม่เจอ เผาหาก่อน
มันอยู่บนบทได้ปะ
เอานายเอาถ่านมาเร็ว หลานต้องการถ่าน
มึงบอกดูกูก่อน กูติดในคอนอนแล้ว
เรามีของที่อยากได้เลย
ไอเว้น
<laughs> นี่
มึงกะจะทำสวนสัตว์เลยปะเนี่ย
<laughs> ไม่
มีคมไหมล่ะ มีคมไหม
ไม่ <laughs> เข้าไปทำไม ออกมา
กูทำน้องให้มึงเลย
ออกมาก่อน
โอ้ทำ
เห็น วิเลเจอร์ทำไม
หามันดิ
ไปเลยกลับบ้านเลย
ทำไม
กลับไป
มึง กูขอขวานเหล็กหน่อย
จะเข้าไป มันจะขโมยโดน
ไอเวทขอขวานเหล็กหน่อย
ฝาเหล็กเอาทำอะไรวะ
แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกูหาเหล็กแป๊บเดียว
จะไปทำอะไรกัน
กูจะไปฆ่ามัน
ไม่ให้
เฮ้ยมันมีพิษในการฆ่าอยู่
ไม่ถ้ามึงอยากได้มึงก็กูขอถ่านแรกอ่ะกูเป็นวิลเลเจอร์ขอถ่านนะครับ แลกถ่าน
เอาไป
โอเคเอาไป
โอ้โหขวานคุณภาพดีมาก
เผาก่อนอาหารหมด
นี่คือความฉลาด3 ล้านไอคิว
เราต้องไปเอาไอ้นี่เพื่อมาไปนรก
เอ็ม
ไม่ใช่นรกนั้นครับทุกคน
ที่ผ่านแล้วไง เป็น
โอเคต่อ
กูว่านะปล่อยนอนไว้ตรงนี้น่าจะดีกว่านะเพื่อน
ไม่เอานอนไว้ตรงนี้แหละพอแล้ว
ทำไมวะ
มันหมูเหมือนอยากจะเข้าพิกลี่เวอร์ทูเหรอ ฉันเพิ่งฆ่าพิกลี่ไป ได้เวลา เต็งเนื้อแสนอร่อยโอ้โหเพิ่มมาตั้ง3หลอด
ทำไม
โอ้ฟัก
น้องตัวนี้ไม่อยู่แต่ในนั้นวะ
มันชอบมั้ง โอ้โหพิกลี่ ฉันไม่ให้นายกับพิกลี่ ต้องไปตัดไม้
อือหือ
ทำขวานใหม่ก็ได้ปะ ในตัวก็ไม่มีเหล็กอีกเอามีอยู่เนี่ยขวาน
แถวได้เนาะ
โอเค ตัดไม้
นี้บอก
เอามาทำบ้าน
แป๊บหนึ่งนะเพื่อน เศรษฐกิจพอเพียงกูขุดแบบ ครับ
เอากับข้าวไปให้แม่ลูก
ครับผม
เดี๋ยวแม่จะจืด
เพื่อนเป็นไงบ้างเศรษฐกิจพอเพียง
นี่
อ่ะ
ยังไง
แครอท
แมน
เรากินแครอทขายกันเลย
ลูกโลก
เป็นไง
มีแครอทครับแครอท กูเอาแครอทมาฝากนะครับ
เอากับข้าวไปให้แม่มันจะจืดจะซีดลูก ไปโบกมือลากันเดี๋ยววันใหม่เล่นต่อ
เย้ทุกคน
เล่นจะส่งเพื่อนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ไหว
ไม่เอาผมไม่กล้าไป
โอ้ยก็ปัดอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรครับ
เพื่อน
ฮะ
ก่อนจะไปขออย่างนี้ได้ไหม
อะไรเลย
ช่วยหา ไอ้น้องก็เล่นด้วยนะ
จะบอกได้แต่กระตืบนั่นน่ะ
โอ้โห
เช่นไม่ให้นายออกเออ
ไอเว้น
เดี๋ยวนะผมลืมใส่แว่น
เว้นบอสไฟว่ะ
เดี๋ยวได้ไปหนึ่งนะของดี
เว้นบอสไฟ
วายเรามีขวาน ขอปะทะแล้วกัน ไปเพื่อน
ไม่กูปะทะคนเดียวเดี๋ยวกูโซโล่
ไม่แป๊บนึงครับ
ไอเว้นขี้เกียจกู
แม่งโซโล่จะไป จะช่วย โอ้โหทีเดียวก็แตกขอโทษเชิญโซโล่เลยเพื่อน โซโล่
อืม
เชิญโซโล่ กูล่อมาแล้วกูล่อมาแล้วมาเด้มาเด้โอ้มาเด้โอ้
เดินมาทางกู
ไปตีมันเร็วไป ไปตามมัน
เอาเอาเอา
ตาม
เอา เอาอีเวน
มึงต้องตีมันก่อน
ไอเวนมึงเข้าบ้านดิวะ
มันเข้าบ้านไม่ได้เหรอ บ้าน
เอา
เอา
อีเวน
ไป
มึงจะตีมันทำไม กูจะตีคนเดียว ไม่ขอโทษกูด้วยมึงไปตายเดี๋ยวนี้
เอาไปมึงไปตี
ดู NPC มันจะเก็บของกูแล้ว MPV เนี่ย
พ่อรอขนมจีนนะลูกไป
ครับผม
มาดิโหกูเล่มโหมาดิมาดิ
<laughs>
มาดิ
ไม่กระโดดดิ
หนึ่งครับ
ไปอ่ะอืม
บ๊ายบายสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ